มันไปติด
กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าสบายดีตอนเช้าเนาะ ฝนตกหลัดเช้าพี่น้องเอ้ย ท่านในเมื่อบ้าน
มันสิหล่น
อาหารเช้าของเฮามื้อนี้เนาะ
เบิ่งเบิ่ง
ก๋วยเตี๋ยว ซื้อมาแต่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง ถ้วยเท่าไหร่เฮ้ย
25,000
5,000
สบายดีเด้อ
เงินบาทเท่าไหร่20 บาท
30แล้ว
<laughs>
อันนี้ แพ็กละสวยละ20,000ของข่อยเอา25
จะเอาพิเศษบ่ นี่แหละทุกคนอาหารเช้า ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย
สบายดีเนี่ยตี้หมอนี่
สวัสดี
อายยังอายยังเขินอยู่
เอาอยู่พักนี่
กินข้าวแล้วจังสิ
ยอดโย
เล่าเรื่องทั้งเบิดให้พี่น้องฟัง ตอนนี้หิวข้าวเนาะขอกินซะก่อน
เดี๋ยว สิกินเบิดอยู่เส้นนี่
บักหลายๆเลยพี่น้อง
ของข่อยน่ะมีแต่น้ำ
นี่
มันกินบ่เบิดดอกนี่
แซ่บบ่
เผ็ดบ่
เผ็ดบ่เนี่ยเอื้อยเจ้า
ผู้ซอยแบบผู้บ่เผ็ด
เอื้อยเจ้ามักปรุงเผ็ดเนี่ยคือบอกตัวนี้ให้ มา กินต้องกินกับข้าวพี่น้อง
อร่อยมากจะชิมเบิ่งของข่อย หวานบ่ของเจ้า
ทางโคตรเปื้อนเลยสงสัย ฝนตกแน่นี่
เปื้อนเลย
ตกแต่กลางคืน
ออกแต่งานยังเปื้อน
ก็แจ้ง มามาพี่น้องผู้ละอย่าง กินข้าวแล้วจังค่อยเว้ากันเนาะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
เนี่ย ก็ยังดอก
ว่าเรื่องที่ FC ถามเข้ามาแหละ เพิ่นก็ยังอยากรู้ เราก็จำเป็นต้องตอบเนาะ เราก็สิค่อยตอบ ไปทีละขั้นตอน ตื่นมาเลยในหมู่บ้าน
อ๋อมันเข้าตา
มีแต่เสียงเพลง
ได้ยินบ่จัก
หึ
มันได้ยินบ่
เข้าอยู่แล้ว หักเพลงกับเพลงลาว ไม่เรียกสิทธิ์อยู่
อืมนี่ค่ะ
เผ็ดบ่
มีแต่หวาน คือบ่กินผักหมัก ผักหมักคือเลย
หึ
มันเอิ้นผักหมัก
ยังผักหมัก
มันมักกิน
ผักกะหล่ำเนี่ย
อืม
สายเส้นเด็กเส้นไหม
เส้นยาวแล้ว บ่แซ่บหรอกข้าวเปียก
เด็กเส้นของแท้ หึ
บ่แซ่บหรอกครับเจ้า
แซ่บบ่แซ่บกินได้เบิด
มื้อนี้นะบ่มีน้ำตก
แดดมาหลายมื้อพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนฝนก็เลยโยนลงมาซะ
หวานเลย
แห้งอยู่เนาะแต่ว่า เพิ่งเป็นบาด บาดแห้งบาดคอยเนาะ เมื่อเช้านี่ก็ลิ้น
เผ็ดอยู่
มักพริกละเผ็ดเลยเจ้าใช้ลายผมเลย น้อยหนึ่งมันก็เผ็ดแล้วพริก
บักลายหนึ่ง
กินง่ายๆพี่น้องเอ้ย อาหารเช้ามื้อนี้เนาะ อาเบิดมาเอาเบิดดู เดี๋ยวเทื่อละน้อยติ
บ่ได้เผ็ดได้ให้กินเบิ่ง เผ็ดคำใหญ่ๆ
อยู่บ้านชุมข่อยน่ะ 30 บาท บ่นี้ผักเด้อ อันนี้ 30 บาทมีผักแถมให้พร้อม
กะปิพร้อม หมูพริกพร้อมครบชุด
กะปิกับพริกน่ะมี แต่ว่าผักบ่มี
แต่ก็มีเลือดตกแต่ฝนตก มีน้ำตกเหรอพี่
ฝนตกก็อ้าวเนาะ ฮ้อนเลยเด้พี่น้อง ช่วยๆ จักหน่อยจั่งสิขึ้นเนาะ สัญญาณก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย ทางแห้งพุ้นแหละจั่งสิได้ขึ้น
อืม ลำบาก อายุลูกศิษย์ บ่เอาบ่
จักลูกครับ
ยังสองลูกคือกัน
ของข้อยได้สี่ลูกพุ้นน่ะ
ซุมข้อยก็สี่ เป็นแขวไข่เว้ย ไข่กระโปงเลย
ปากบ่ดีนั่นแหละ
จมผัวหลายบ่
มักเว้าให้แต่ผัว ปากโป
แกะหัวขวด
เรียกเอาพัดลมมาเปิดนะ ฮ้อนมาก เอาอยู่
อันก็อยาก บ่เบิด แต่เฉดแต่เฉดอยู่
จักเป็นหยังจั่งกินบ่หลาย กินข้าวก็กินบ่หลาย
ซื้ออย่างเดียว
กินข้าวแต่ละมื้อเราต้องได้บอกให้กิน
กินแต่ยามตอนแลง มันดี
แต่ส้มหุ่นเลยแล้วเนาะพี่น้อง หุ่นน้อย ส่ำกันเลยกับน้องทำ
เสียงกบฮ้องแซวๆ เว้ย กินกับตำดอกเนาะ พากัน
ผักอันบัวละพา
งามขนาด ข้อยไปเอิ้นเธอเธออยากหายไป
ไป
ดิ เขาว่าจัน จันเธอบ่ปากเนาะ ไปกินเพอ <laughs> จังได๋ว่าเนาะ
ก็พอกินอยู่ซั่น ก็บ่ต่างหยังกับอยู่บ้านเราเฮาข้อยปานใดดอก ต่างแต่ว่าเงินกีบน่ะมัน แพงซื่อๆพี่น้อง
แลกกับเงินบาทก็30 บาทคือกัน อยู่บ้านเก่า
พังคือมันแพง แต่เก่าถ้วย10,000เนาะ ถ้วย10,000 15,000
แต่เก่าเฮ้ยตะกี้แห้งแล้ว 5,000 20 บาท
5 บาท 5,000 กีบเนาะ
คักเนาะตะกี้ ซื้อเงินพันกีบมันได้ขนมลาย
100,000น่ะ 100,000 กีบน่ะ400 บาท ตะกี้400 บาท300 บาท คุมื้อนี้100,000 กีบ
140 บาท
140 บาทตะกี้ยัง150นี่แค่ก็ต่ำลงเรื่อยๆ แค่ละ100,000เท่ากับ200แล้วเนาะ
อืมก็พอดีแล้วเนาะ
50,000กับ50,000พอดี ถือแนวละ100นะ
เผ็ดบ่ จนปากแดง
เจ้าปรุงเผ็ดแต่บ่เอาตัวนี้ให้
อืม กินเผ็ดได้อยู่
เจ้ากินแล้วบ่ต่างหยังกับซิมันบอนไซ
ขนาดถามเขาว่ากินเผ็ดได้อยู่
อือ เวลาเพิ่นตำบักหุ่งไปถามเขาว่ากินเผ็ดได้อยู่ เขาจะบอกว่า เขาอยากชวนกินแข่งแหม เขาแฮ่งกะโหด
ก็คือบ่กินเผ็ดพัน มันเผ็ดบ่
มันเย็นคอ
กินกับ สิ้นดาดนะค่ะ
แต่ละมื้อกินกับปิ้งไก่ มื้อนี้ก็เลยหาแนวฮ้อนๆ มาซด
ปิ้งไก่ ไข่ บ่มีหยังขายดอกแถวบ้านเนี่ย กันยังดีกว่า
บ้าน
อยู่บ้านเจ้า <laughs> บ้านเจ้าบ่มีแนวกิน
บ้านข่อยบ่มีแนวกินขายเด้อ ถ้าลงไปบ้านเจซีแฮ่งบ่อึด
หลายโพด
ตลาดยามมื้อแลงน่ะแซวๆ
สิบ่มีคนซื้อแล้ว แต่เขาเจ้าเป็นบ้านใหญ่เนาะ ก็คักคือกันแบบนั้น
ชุมชนแบบ บ่เบิดคือกัน
อิ่มแล้ว แง่นๆ แง่น
ปลาถ้วยหนึ่งเกือบบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
สงสัยสองคนเจ้าถ้วยยังบ่อยากเบิด เนื้อสัตว์เลยเจ้า
สมราคา 30 บาทอยู่ มันก็ได้หลายเติบ อิหยังกะแพง อิหยังกะแพง ก็บ่ติเขาเจ้าดอกเนาะ เรื่องค้าเรื่องขาย
กินเลย
เราก็เคยผ่านจุดขายมาก่อนอยู่แล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง โพดอะไร หมู่อิ่มเลยเพิ่นยังกินอยู่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
เจ้า สุกก็กินเบิด
น้ำจากหลายโพด อะไรเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแป๊บสิเว้าในนี้เลยเนาะทุกคน แล้วก็ยังอีกเหลือส่วนใดที่ FC ยังบ่เข้าใจ แล้วก็ให้เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถาม จั่งสิค่อยไล่ตอบไปเนาะ ตอบไปเทื่อละน้อยเอาเนาะ ประเด็นเรื่องแยกช่องกันนี่หลายคนก็คือสิรู้จักอยู่แล้วเนาะ คือสิเข้าใจแล้วล่ะ ผู้ที่เบิ่งผ่านๆ มาเนาะ ແລ້ວກະອີກປະເດັນໜຶ່ງທີ່ຍັງຂ້ອງຄາໃຈກັນຢູ່ໃນດຽວນີ້ເນາະ ກໍຄືເລື່ອງຖ່າຍຄລິບກັບຄູ່ແຝດນັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄູ່ແຝດນີ້ຄືເຂົາໄປໄດ້ທຸກຊ່ອງ ວ່າແຕ່ມີຄົນມາເອີ້ນເຂົາໄປເນາະ ເຂົາເຈົ້າຖ່າຍນຳໄດ້ເບິດ ໄປນຳໄດ້ທຸກຄົນ. ແລະບັດນີ້ມີ FC ເພິ່ນກະຖາມ ເມັ້ນຖາມເນາະ ວ່າເມັ້ນເຂົ້າມາວ່າບ່າວແປັບ ມີຜູ້ໜຶ່ງສອງຄົນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ປັ່ນປ່ວນຢູ່ໃນຊ່ອງເນາະ ເພິ່ນກະເມັ້ນຖາມເຂົ້າມາວ່າ ບ່າວແປັບຍາດຄູ່ແຝດມາຈາກບ່າວໝີ. ທີ່ຈິງແລ້ວນະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຍາດດອກເນາະ ແຄ່ເຮົາເມືອບ້ານແຕ່ລະມື້ນະ ເຮົາເຫັນຄູ່ແຝດຢູ່ໃນຖຽງທຸກມື້ ແລະເຮົາກໍເວລາເຮົາຊິເອົາເຂົາໄປຖ່າຍຄລິບນຳ ເຮົາກໍຖາມເຂົາທຸກຄັ້ງວ່າເຂົາເຈົ້າວ່າງບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສບໍ່ ເຮົາຈັ່ງເອົາເຂົາເຈົ້າໄປເນາະ. ກໍຄືເມືອແຕ່ລະມື້ບ່າວແປັບຖາມທຸກເທື່ອ ແລ້ວກະເວລາເຂົາໄປຖ່າຍຄລິບນຳບ່າວໝີ ກໍຕ້ອງມີຄົນມາຕາມ ຄືນ້ອງທຳເນາະ ນ້ອງທຳມາຕາມທຸກຄັ້ງ. ແຕ່ບ່າວແປັບເມືອ ແລ້ວກະເຮົາຢູ່ນຳກັນເນາະ ຢູ່ໃນຄອບຄົວດຽວກັນ ແຕ່ລະມື້ຖຽງບ່າວແປັບຢູ່ໃກ້ ບ່າວແປັບເຫັນເບິດເວລາເຂົາໄປຫັ້ນໄປນີ້ເນາະ ໄປໃສກໍຕາມເນາະ. ບ່າວແປັບຊິຖາມເຂົາ ຄືເຂົາໄປໃສ່ເບັດ ກໍຊິຖາມເຂົາວ່າ ບໍ່ມີຜູ້ໄປນຳບໍ່ ບໍ່ໄດ້ມີໃຜໄປຖ່າຍຄລິບບໍ່ ເຂົາເຈົ້າວ່າບໍ່ມີ ເຮົາກໍໄປ ອັນນີ້ເນາະ. ແລ້ວກະເລື່ອງຍາດເນາະ ບ່າວໝີກໍບໍ່ທັນໄດ້ເວົ້າວ່າບ່າວແປັບຍາດ ແຕ່ວ່າ FC ເພິ່ນກໍຄອມເມັນເຂົ້າມາເນາະ ວ່າເຮົາຍາດຄູ່ແຝດ. ທີ່ຈິງແລ້ວບໍ່ແມ່ນເນາະ ມັນຂຶ້ນຢູ່ກັບເຂົາເອງ. ເວລາວ່າງຂອງຄູ່ແຝດນະຫຼາຍ ຖ້າເຮົາເມືອບໍ່ເຫັນເຂົາກໍຄືຖາມແມ່ເຂົາວ່າເຂົາໄປໃສ ຜູ້ໜຶ່ງໄປລ້ຽງງົວ ຜູ້ໜຶ່ງເຂົ້າປ່າໄປຫາຍິງນົກ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ບໍ່ເຫັນເຂົາເຈົ້າໄປຖ່າຍຄລິບນຳບ່າວໝີ ຄືບໍ່ໄດ້ມີຄົນມາຕາມເຂົາ. ແລ້ວກໍບ່າວໝີເພິ່ນກໍເວົ້າແລ້ວເນາະ ເຫັນອັນ FC ເພິ່ນຄອມເມັນວ່າ ຄູ່ແຝດຈະຮູ້ໄໝວ່າ ບ່າວໝີເລີ່ມໄມ່ພໍໃຈແລ້ວ ແລ້ວກະບ່າວໝີເລີ່ມຂີ້ກຽດຕາມແລ້ວ ຊີວິດໃຜຊີວິດມັນ ວ່າຊັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ຄືມັນຂຶ້ນຢູ່ກັບຄູ່ແຝດ ເຂົາບໍ່ໄປເອງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບ່າວແປັບກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງເຂົາຄືບໍ່ໄປເນາະ. ທັງໆທີ່ຕື່ນມາແມ່ເຂົາກໍບອກທຸກຄັ້ງເນາະວ່າໃຫ້ໄປຖ່າຍຄລິບເດີ ແຕ່ເຂົາບໍ່ໄປເອງ ເຂົາໃຫຍ່ແລ້ວ ເຂົາອາຍ ຫຼືເຂົາເກງໃຈ ຫຼືຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະອັນນີ້. ແຕ່ວ່າທຸກຄັ້ງທີ່ບ່າວແປັບເອົາເຂົາໄປຖ່າຍຄລິບນຳ ຄືບ່າວແປັບຖາມຕະຫຼອດວ່າເຂົາວ່າງບໍ່ ເຂົາໄປໃສ ໄດ້ໄປໃສບໍ່ ມີຄົນຊິພາໄປໃສບໍ່ ແນວນີ້ບ່າວແປັບຈັ່ງໄດ້ເອົາເຂົາໄປເນາະ. ຖ້າເຂົາຕອບວ່າມີ ຊິໄປຖ່າຍຄລິບນຳຫົວໜ້າ ໄປຫັ້ນໄປນີ້ ບ່າວແປັບກໍແລ້ວໄປເນາະ. ແຕ່ວ່າທີ່ເຫັນເຂົາຢູ່ໃນຊ່ອງບ່າວແປັບກໍຄືເວລາວ່າງແຕ່ລະມື້ເຂົາເຈົ້າຊິມາຫຼິ້ນຢູ່ໃນຖຽງບ່າວແປັບ ຫຼັງຈາກທີ່ມາຈາກລ້ຽງງົວ ຖາມເຂົາວ່າຊິກິນຫຍັງ ມື້ນີ້ຊິພາກັນເຮັດກິນຫຍັງ ແລ້ວກໍຫາແນວມາສູ່ກັນກິນ ແລ້ວກໍກິນນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ.
บ่เชื่อนี่ เมือนี่เห็นเขาเจ้าโลด คือมื้อวานนี่คือกันแหละเนาะ บ่าวแป๊บออกไปนา เขาก็อยู่บ้าน คือบ่มีผู้ใดไปนำเขาเจ้าไปถ่ายคลิปซะเนาะ อันนี้มันบ่แม่นว่าญาติเด้อพี่น้อง อันนี้มันขึ้นอยู่กับเขาเองเนาะ ว่ามีไผนำเขาไปเขาจั่งไป เขาไปได้ทุกช่องเนาะ อันนี้ให้เข้าใจนำกันทุกคน ถ้าบ่าวแป๊บเว้าผิดพลาดแนวใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจเลิกๆนำกันเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ว่ามันเป็นจั่งใดเรื่องราวมันเนาะ ถ้าผู้ใดเบิ่งมุมนอกมุมในออกก็สิฮู้เนาะพี่น้อง หั้นแหละ ขอเว้าส่ำนี้ หั้นแหละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่าวแป๊บก็สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาวรัตน์เด้อพี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไปเนาะ ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
เสียงค่อยเกิน